<C 1> เอาที่คำต่อไปก็ถึงคำว่ากะตะเวทีกะตะเวทีกอตอตเตอตระเอวอทอทหารตระอีแล้วก็พ่วงมาได้คํคำว่ากะตะเวทีตากะตะเวทีแปลว่ารู้สิ่งที่ กระทำแล้วใช่เป็นภาษาศีลธรรมเพให้รู้สิ่งที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่เราคนที่รู้เช่นนั้นเขาเรียกว่ากัตเะเวทีความเป็นเช่นนั้นเขาเรียกว่ากัตเตเว,ว,เนนเเก,วกัตเตเวทิตา ภาษาศินธรรมสอนให้ทุกคนรู้คุณที่ผู้อื่นทำแล้วแก่ตนคำนี้จะใช้ควบกันกับคำว่ากตัญญูกตะ,ะเวทีแยกมาเห็นคำว่ากัจะเวทีเส้นส่วนหนึ่งก่อนว่าเป็นผู้รู้สิ่งที่คนอื่นกระทำแล้วแก่ตน <c oughs> มันมีกิเลสอยู่ประเภทหนึ่ง หรือชนิดหนึ่งซึ่งทำให้แกล้งไม่รู้ไม่ชี้กับสิ่งหรือคุณที่คนอื่นก็ทำแล้วแก่เราโดยคิดจะเอาเปรียบโดยคิดจะไม่ตอบแทนหรือว่าโดยนิสัยมันเห็นแก่ตัวมันสะเพร่ามันไม่รับรู้ไม่เรื่องของผู้อื่น กิเลสชนิดนี้มันทําให้ไม่เป็นไม่เป็นคนคนอย่างนี้หรือไม่เป็นคนกันตเตเวที <c oughs> คือไม่กระทําการรู้คุณของผู้อื่นแล้วกระทําตอบแทนนี่คำสัตย์ไปก็คือคําว่ากตัญยูนี่มันเรียงตามลํำดับอักษรก็ต้องเรียงอย่างนี้กตันยูเรารู้สิ่งที่ผู้อื่น ก็ะทำแล้วเหมือนกันระตะแปลว่าอันบุคคลกระทำแล้วอันอยู่แปลว่ารู้หรือผู้รู้ถ้าเป็นภาษาศีลธรร,รมก็อย่าความหมายอย่างหนึ่งถ้าเป็นภาษาปาร,ะระมตถธรรมก็ความหมายอย่างหนึ่งพูดกันในทางภาษาศีลธรรมก่อน กตันยูแปลว่าผู้รู้คุณที่ผู้อื่นกระทาแล้วแก่ตนความเป็นเช่นนั้นเรียกว่ากตัญยุตาบุคคลนั้นชื่อว่ากตัญคนว่าบุคคลนั้นชื่อว่ากตันยูความเป็นของบุคคลนั้นชื่อว่ากตันยุตามีความหมายว่ารู้คุณที่ผู้อื่นกระทาแล้วแก่ตนเรื่องศีลธรรมก็สอนให้รู้เพื่อเป็นคนกตันยู นดีเป็นเครื่องหมายของคนดีแต่ถ้าเป็นภาษาปรมัตถธรรมมันมีความหมายไกลไปถึงเ,เรื่องของกิเลสกตันยูรู้สิ่งที่ปัจใจกระทําแล้วหมายหมายถึงรู้ทุกสิ่งว่าเป็นสิ่งที่มีเหตุมีปัจใจปรุงแต่งแล้วยกเว้นะนิพานอย่างเดียว ตัวหนังสืออํานวยให้อถึงอย่างนี้ว่าถ้าเรารู้ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นพิพานแล้วล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยกระทําแล้วทั้งนั้นถ้าใครรู้อย่างนี้จะรียกว่าคนกระตันยูกันได้เขารู้สิ่งที่ปัจจัยกระทําแล้ว <c oughs> ทีนี้ยิ่งไปกว่าน,นั้นอีกเขาก็เป็นคนอากระตันยู อากาตันยูก็คือรู้สิ่งที่ปัจจัยมิได้กระทํานี่คือรู้พระนิพพานทั้งคนที่รู้พระนิพพานนี่ก็เป็นคนอากาศันญุคือรู้สิ่งที่ปัจจัยมิได้กระทำํคำคําพูดชนิดนี้อ้คําพูดคำนี้อธิบายอย่างนี้เป็นคํามีในหนังสือชั้นล่าง ืออธิบายกันในชั้นหลังมีคําในพระบาลีชั้นแรกเป็นในบาลีธรรมบทก็มีแต่เราไม่รู้ว่าอธิบายกันอย่างไรจนในจุดต้องอาศัยคําอธิบายชั้นหลังอธิบายรู้ว่าอากะตันยูนั่นคือคนที่รู้พระนิพพานอันเป็นสิ่งที่ปัจจัยไม่ได้กระทําหรือปรุงแตง่ง ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าหัวที่ว่าคนอากาตันยูในภาษาชาวบ้านนี่มันใช่ไม่ได้มันคนเลวคนครบไม่ได้แต่ว่าคนอากาตันยูในภาษาธรรมชั้นสูงนั้นกลับเป็นพระอรหันต์คือเป็นผู้รูร้พระนิพพานเพราะพระนิพพานเป็นสิ่งที่ปัจจัยกระทำไม่ได้ นี่คำวา่ากัันยูนี่ไปพวกก่วงกันกับคําว่ากัเวทีกตัญยูกตเวทีรู้คุณผู้อื่นแล้วกระทาตอบแทนนี่จะใช้ได้ถ้าอกตัญยูอกตเวทีใช้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องภาษาธรรมแล้วก็มีความหมายไปถึงว่ารู้ทั้งสิ่งรู้ทั้งสิ่งที่ปัจจัยรุงแตงและรู้ทั้งสิ่งที่ปัจใจไม่ได้รุงแตงใช้ได้ มีความลำบากซึ่งจะต้องมีบ้างเป็นธรรมดาสำหรับความยุ่งยากเกี่ยวกับภาษารู้บ้างก็ดีธรรมาก็พยายามเลือกออกมาแต่เหตุที่เห็นว่าจำเป็นรควรจะรู้เท่านะั้นมันไม่ได้มากเกินไปนั้งก็มีประโยชน์ด้วยเป็นเป็นคนอากตันยูอย่างโลกโลกนี้ใช้ไม่ได้แต่้าเป็นอย่างปรมัธธรรมแล้วยิ่งดี เพราะรูปนิพพานที่ปัจจัยมิได้กระทำเ <c oughs> นี่ยเป็นอันว่าวันนี้เราได้พูดกันถึงคำต่างๆที่มีความหมายซึ่งควรจะเข้าใจแล้วก็เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติธรรม ไม่โดยตรงก็โดยอ้อมต <c oughs> ามที่เวลา,ามีไว้กรรจัดจำกัดอยู่เพียงเท่านี้อขอยุดตีไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็จะได้บรรยายกันต่อไปในคราวหลังๆเรืเร่อยๆไปก่อนจะหมดทุกคำต่อไปนี้ก็เป็นโอกาสให้พระสงฆ์ท่านสวดคณะสาทยายแสดงบทธัรที่ทรง